เตรียมตัวให้พร้อม Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra อาจมาพร้อมเทคโนโลยีสแกนใบหน้าที่ล้ำสมัยกว่าเดิม เพื่อนๆหลายคนคงคุ้นเคยกับการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอแบบอัลตราโซนิกในตระกูล Galaxy S Series ของ Samsung กันอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ แต่ดูเหมือนว่า Samsung จะไม่หยุดอยู่แค่นั้น เพราะมีข่าวลือว่าพวกเขากำลังพัฒนาเทคโนโลยีสแกนใบหน้าแบบใหม่สำหรับ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยจะมาแทนที่ระบบสแกนใบหน้าแบบ สอง มิติที่ใช้กล้องหน้าแบบเดิมๆ ข้อมูลนี้มาจากไหน ข้อมูลสุด Exclusive นี้มาจากบัญชี สติโก หนึ่งเก้าเจ็ดสองหก บน X Twitter เดิม ที่อ้างถึงเฟิร์มแวร์ทดสอบเบื้องต้นของ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra ซึ่งมีการกล่าวถึงระบบที่เรียกว่า Polar ID วี หนึ่ง ศูนย์ ภายใต้กรอบความปลอดภัยทางชีวมิติ Biometric Security Framework โดยถูกอธิบายว่าเป็นระบบยืนยันตัวตนด้วยแสงโพลาไรซ์ และระบบนี้มันดียังไง ระบบนี้จะทำงานโดย เชื่อมโยงกับเซ็นเซอร์ซอเซลแซนด้านหน้า และ Routine Secure Enclave ใหม่ ที่มีชื่อว่า BioFusion Core ซึ่งหมายความว่าการสแกนใบหน้าจะมีความปลอดภัยมากขึ้น และยังสามารถปลดล็อกได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิวินาทีเท่านั้น แถมยังมีการป้องกันการปลอมแปลงที่ดีกว่าเดิมอีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ เทคโนโลยีนี้อาจจะเหนือกว่าระบบที่ใช้อินฟราเรดในปัจจุบัน เพราะการใช้เอกลักษณ์ของแสงโพลาไรซ์ความละเอียดสูงบนผิวหนังไม่เพียงแต่จะทำให้การปลดล็อกด้วยใบหน้าปลอดภัยยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้งานได้ภายใต้สภาพแสงส่วนใหญ่แม้ว่าคุณจะสวมหน้ากากหรือแว่นกันแดดก็ตาม ข้อถกเถียงที่น่าสนใจ ระบบสแกนใบหน้าแบบใหม่นี้จะดีจริงอย่างที่ว่าหรือไม่ หรือจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ และนี่คือประเด็นที่น่าคิด บางคนอาจมองว่าเทคโนโลยีนี้เป็นเพียงแค่การตลาดเพื่อดึงดูดลูกค้าในขณะที่บางคนอาจมองว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจ และช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน คำถามชวนคิด คุณคิดว่าเทคโนโลยีสแกนใบหน้าแบบใหม่นี้ จะเข้ามาเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานสมาร์ทโฟนของคุณอย่างไร คุณคิดว่า Samsung จะสามารถทำได้ตามที่ข่าวลือกล่าวอ้างหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ และอย่าลืมว่าตอนนี้ Samsung กำลังพัฒนา S ยี่สิบหก Series ที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก อยู่ค่ะ